สวัสดีครับ อันนี้เรามาต่อในส่วนของการขึ้น Standard FMA ขั้นตอนที่ 2 นะฮะ part 2นี้จะเป็นการใส่พวกกันชนนะครับ setup กันชนทั้งหมดเลยนะฮะ ผมลืมบอกไปว่าการแต่งรถไม่มีสูตรตายตัวนะครับ คุณจะแต่งยังไงก็ได้ จะใส่กันชนตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องตามผมนะฮะ อันนี้จะเป็นแค่guideline เฉยๆนะครับ ว่ามันแต่งประมาณนี้นะฮะ ส่วนใครจะไปเพิ่มเติมเปลี่ยนกันชนนั่นนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่เลย แต่ว่าขอให้อยู่ในกฎกติกาของ ทางร้านหรือตามกติกาสากลนะครับ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เอาจริงๆ จริงๆ เอาตรงๆนะ แต่งเหมือนเดิมเป๊ะเลย คือแนวแต่งรถเนี่ย ทั้งไม่ว่าจะโครงอะไรก็ตามอ่ะ มันจะแนวเดียวคล้ายๆกันหมดเลย เพิ่มเติมเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยแค่นั้นเอง เหมือนเดิมใส่เบรก อันนี้เป็นเบรกที่ผมขัดทำองศาเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะเห็นว่าโค้งเหลี่ยมเป๊ะๆเลยครับ ทำมุมเรียบร้อย ขัดด้วยอะไร ผมขัดด้วยเครื่องขัดเบรก มีเรียบร้อย อุปกรณ์แต่ง เมื่อก่อนก็เดินสายแต่เดินสายแข่งรถเนี่ยแหละ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เดินแล้ว เดี๋ยวนี้ขับรถไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ เนาะ ขับรถมันเหนื่อยก็เลยไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ แล้วก็เวลา ว่างมันก็น้อยลง มันก็เลยเวลาจะไปมันก็เลยไม่ค่อยตรงกับไอ้ เรียกง่ายๆก็คือเวลาไปทำธุระอะไรที่มันมีช่วงจัดงานแข่งอ่ะ มันจะไม่ค่อยตรง กับเวลาแข่ง สมมติว่าผมไปกรุงเทพเงี้ย ผมก็จะแบบ ไปช่วงเวลาที่เขา คือมันว่างจังหวะไปเที่ยว ไปธุระตอนช่วงที่มันไม่ได้มีแข่ง แต่ว่า ไอ้วันมีแข่งอะมันเป็นวันกลับหรือวันที่เราไม่ได้ไปพอดี เรียบร้อยนะครับ ใส่ล็อกนัทให้เรียบร้อยนะฮะ กันชนด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้า ก็ ใส่เหมือนเดิม ใช้กันชนโค้ง แล้วก็ ควานรูหลบในตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่พวก roller กันตอนที่3นะครับ อันนี้ถ้าใครติดตามมาโดยตลอดก็จะเห็นว่า กันชนโค้งเนี่ย มัน ทำไมต้องควานรูตรงนั้น เดี๋ยวไปดูกัน ด้านหน้าเรียบร้อย ต่อไปด้านหลัง ด้านหลังก็ทำการคว้านรูให้เรียบร้อยนะฮะ เป็นตัวเบรกนะครับ อันนี้เราก็จะมาติดด้านหลัง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่า ติดไปแล้ว กับโครงแล้วตัวสัมผัสเนี่ย กับล้อเนี่ยมันดูสูงไป ท่านสามารถใส่บูทเสริมตรงนี้ได้ ให้มันต่ำลงมานะฮะ แต่สำหรับผมก็จะไม่เสริมนะครับ ใส่กันแขวน ใส่กันแขวนไว้ก่อน เพราะว่า ใส่รูไหนวะ รูนี้ รูนี้ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ รูนี้นะฮะ แต่เราจะไม่ใส่อย่างนี้ เราจะใส่ ตรงข้าม ใส่โค้งอย่างนี้ รูที่3 จำไว้ เอ๊ะ หรือว่ารู นี้ป่าวะ ผม รูที่3ใช่ รูที่3นะฮะ นี่เราก็ยึด ไว้ก่อน โอเค แล้วก็หลุด ใส่ล็อกนัท ยึดตัวนี้ไว้ ยึดตัวกันแขวนกับ ตัวเพจไว้นะฮะ จะได้ทรงประมาณนี้ แล้วก็ ต่อมาก็ใส่ เราก็มาใส่ด้านหลังกันเลยครับ นี่นะฮะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปใส่โล เอ้ยไม่ใช่ใส่กันชนนะครับ ตัวนี้จะเป็น สำหรับ ใส่ โลนะฮะ อันนี้ถ้าใครจะทำเพิ่มเติมก็คือใช้เสาให้มันยาวขึ้นนะฮะ แล้วก็ใส่สปริงทำเป็นกันชนดุกดิกขึ้นลงแบบไม่ตัดได้นะครับ แต่ว่า ใช้ไปนานๆอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าไอ้ตัวรูที่ใส่กับน็อตเนี่ย พอมันเสียดสีกับ โครง เอ้ย พอเสียดสีกับพวกตัวกันชนมากๆเนี่ย พวกกันชนมันก็จะหลวมขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนเป็นตัวขูดไปในตัวนะฮะ ตัวกันชนมันก็จะหลวมไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเราไปเจาะรูใส่ตัว ตาไก่เพื่อกันไม่ให้ กันชนสึกมันก็จะกลายเป็นเจคับไปเลย เพราะว่ามันมีการเจาะมีการทะลวงนะครับ ทำจริงๆมันเพราะว่าจริงๆมันห้ามทำ มันทำได้แค่ ขวานรูหลบน็อตเท่านั้นอย่างเดียวนะฮะ สำหรับ standard นะครับ โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก ที่เหลือจะเป็นการใส่ปิดข้างปิดจ็อบเลย ผมไม่อธิบายละกัน เพราะว่า วิธีใส่มันก็ไม่ยาก ตรงเนี้ยมันจะมี2รูตรงนี้ใช่ไหม เราจะใส่ด้านใน ใช้รูด้านในแทน เพื่อไม่ให้มันยื่นไป โอเค ใส่จนเสร็จเลยนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ สำหรับการ set up ตัวกันชนนะครับ อย่างที่บอกไปว่านี่เป็นแค่ guideline นะฮะ ใครจะไปเสริมเติมแต่งอะไรแล้วแต่ขอให้อยู่ในกฎกติกาของทางร้านหรือกติกาสากลที่เขากำหนดนะครับ ในรุ่นนั้นๆนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบถูกใจอยากสนับสนุน support ให้ผมทำคลิปต่อๆไปก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะฮะ มี ใต้คลิปทุกคลิปเลยที่ผมทำเนี่ยจะมีปุ่มสมัครสมาชิกอยู่นะครับ สมัครปุ๊บได้อะไร สมัครปุ๊บก็ช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรนะฮะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์พิเศษเวลาสมาชิกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะทำคลิปนะฮะ คลิปสอนรถ แบบละเอียด แล้วก็คลิปที่เวลาผมทำรถสำหรับแข่งนะครับ โดยเฉพาะเลยนะฮะ ไม่ใช่คลิปสอนนะฮะ คือก็เขาเรียกว่าอะไร ก็เหมือนแบบว่า บอกสูตรทำรถสไตล์ผมนี่แหละ คือทำรถสไตล์ผมอะเอาประมาณนั้นแหละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ